นิทานเรื่อง การผจญภัยของเจ้าเต่าน้อย ในป่ามหัศจรรย์ที่มีต้นไม้สูงใหญ่และดอกไม้หลากสีสันมีสัตว์น้อยใหญ่หลายตัวอาศัยอยู่ด้วยกันหนึ่งในนั้นคือเจ้าเต่าน้อยชื่อ เต๋า เต๋าเป็นเต่าตัวเล็กที่ชอบเดินไปทุกที่ในป่าแม้จะเดินช้าแต่เต๋าก็มีความสุขกับการสำรวจโลกใหม่ๆรอบตัว วันหนึ่งเต๋าได้ยินเสียงดังมาจากทุ่งหญ้าใกล้ๆเมื่อไปดูใกล้ๆก็พบกับเพื่อนใหม่เป็นลูกกระรอกตัวเล็กชื่อว่า แซม ที่กำลังมีปัญหาอยู่ เต๋า ช่วยหน่อย แซมร้องขอ เกิดอะไรขึ้นเหรอแซม เต๋าถาม แซมชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆ ซึ่งมีผลแอปเปิลหวานๆห้อยอยู่บนยอดสูงเกินไปสำหรับแซมจะเอื้อมถึง ผลแอปเปิลที่เราชอบติดอยู่บนต้นนั้น แต่มันสูงมากเลยฉันไม่สามารถเอื้อมถึงได้ แซมพูดด้วยท่าทางเศร้า เต๋ามองไปที่ต้นไม้แล้วคิดอย่างชาญฉลาดเต๋ารู้ว่าไม่ต้องรีบทำใจเย็นๆก็สามารถหาทางออกได้ แซมเราลองทำอย่างนี้ดีกว่า เต๋ากล่าว เราอาจจะเดินช้า แต่เราจะค่อยๆลองหาวิธีที่ดีที่สุดไปด้วยกัน เต๋าพาแซมเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่แล้วเริ่มหาทางออกทุกครั้งที่พวกเขาเจออุปสรรคเต๋าก็ไม่รีบร้อนและมองหาวิธีที่ดีที่สุดในแต่ละขั้นตอน ในที่สุดเต๋าก็พบทางที่จะทำให้แซมสามารถเกาะที่กิ่งไม้ต่ำๆแล้วกระโดดขึ้นไปเก็บผลแอปเปิลได้แอปเปิลแล้ว แซมดีใจมากและยื่นผลแอปเปิลให้เต๋า ขอบคุณมากเต๋า ถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่ได้ผลแอปเปิลเลย เต๋ายิ้มและตอบว่า ไม่เป็นไรแซมความช้าไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป ถ้าเราใจเย็นและไม่รีบเราจะหาทางออกได้เสมอ